เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าช่องไมเคิลนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยนะครับ โมเดล figure ดราก้อนบอลนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะฮะ จะเห็นชัดหรือเปล่านี่ไม่รู้ นี่ เป็น โมเดล figure ดราก้อนบอลนะฮะ กล้อง เดี๋ยวเลื่อนกล้องมานิดนึงเดี๋ยวเลื่อนกล้องมา เลื่อนกล้องมานิดนึงนะฮะ แล้วก็จะได้เห็นนี่ ผมไม่ดูกล่องก่อนแล้วกัน มา เลื่อนออกมาอีก โทษทีสำหรับเรื่องแสงนะครับมันไม่ค่อยมีแสงสักเท่าไหร่มันย้อนแสงกัน มันไม่ค่อยมีแสงทุกคน มันไม่ค่อยมีแสงต้องขออภัยนะมันย้อนแสงกัน มันเห็นแต่เงาเงาอ่ะ เดี๋ยวผมเอาตัวโมเดลมาให้ดูแล้วกัน แล้วก็ฐานตั้ง เดี๋ยวให้ดูโมเดลก่อน นี่คือโมเดลนะครับโมเดลดราก้อนบอล แสงไม่ค่อยจะมีเลย โอเค มันย้อนแสงต้องขออภัยนะครับตรงที่มันย้อนแสงนี่แหละ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันได้แค่นี้จริงๆแสงมันไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ มันเลยเป็นมืดๆอย่างเงี้ย เลยเห็นหน้าไม่ค่อยชัดนะครับ เคมันมีฐานรองด้วยเดี๋ยวให้มาให้ดู นี่ฐานรองมัน นี่คือฐานรองมันนะฮะนี่คือฐานรองมัน เดี๋ยวลองให้ดูต้องเสียบอย่างนี้เดี๋ยว เสียบเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวนี่เสียบไปดูนะฮะเสียบเข้าไปตรงนี้ มีรูอยู่เห็นไหม มีอันนี้นี่รูตรงนี้นี่ มีรูตรงนี้นะเสียบเข้าไปตรงรูนี้ เสียบเข้าไป เสียบไปอย่างนี้ นี่แหละ เสียบเข้าไป อันนี้เสียบเข้าไปตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ ตั้งได้แล้วตั้งได้แล้วนี่ อย่างนี้นะฮะ ก็มันจะรีวิวได้ประมาณนี้ครับเพราะว่า มันแสง มันย้อนแสงกันน่ะ นะฮะผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ ตั้งกล้องเอาไว้ตรงนี้มันย้อนแสงกันน่ะ มันก็จะรีวิวได้ประมาณนี้นะฮะมันย้อนแสงกัน มันเลยได้แค่นี้ครับมันย้อนแสงกัน เนี่ย จะเป็นโมเดลแบบเนี้ย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับโมเดลตัวนี้นะ ก็ จะเป็นโมเดลโกคูนะฮะมันย้อนแสงหน้ามันก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดต้องขออภัยตรงเรื่องแสงนะครับ พอดีหน้ามันเห็นไม่ค่อยชัดนะครับต้องขออภัยตรงเรื่องหน้ามัน เห็นหน้ามันไม่ชัดเพราะว่ามันย้อนแสงกัน โอเคนะครับสำหรับโมเดลโกคูก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็รีวิวได้ประมาณนี้นี่แหละนะครับรีวิวได้ประมาณนี้ พอดีแสงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวให้เห็นอีกรอบ พอหันมาด้านนี้เห็นไหมฮะ มืดเลย หันมาด้านนี้แล้วมืดเลยเห็นไหมฮะ นี่แหละฮะ ก็คือมันย้อนแสงกันมัน แสงมันไม่ได้สาดเข้ามาตรงนี้หน้ามันก็เลยไม่ค่อยเห็นนะฮะ ต้องขออภัยตรงนี้จริงๆ ก็สำหรับโมเดลซุนโกคูตัวนี้ก็ เป็นซุปเปอร์ไซย่าบลู ผมฟ้าผมฟ้านี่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  เห็นไหมผมมันเป็นสีฟ้านะฮะ ซุปเปอร์ไซย่าบลูผมฟ้า นะฮะ รีวิวได้แค่นี้จริงๆต้องขออภัยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ ก็เอามาให้ดูประมาณนี้ก็ ถือว่าดีอยู่นะเป็นโมเดลของแท้นะ อันนี้เป็นโมเดลของแท้แต่เป็นงานเก่าเก็บนะ มันเป็นงานเก่าเก็บอะทุกคนเป็นงานมือสอง มันเหมือนเป็นงานมือสองนะทุกคน แต่เป็นของแท้แต่เป็นของแท้มือสองนะ ผมได้ตัวนี้มาในราคา300 บาทนะ300 บาทนะครับมือสองนะ ผมได้ตัวนี้มาในราคา300 บาทนะ เป็นมือสองนะครับเป็นของเก่าเก็บนะครับ ก็หามาได้นะครับผมหาซื้อมาได้พอดีก็เลยมารีวิวทุกคนดู ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันในการรีวิวโมเดลดราก้อนบอล มันแสงมันไม่ค่อยมีอ่ะทุกคน ต้องขออภัยเรื่องแสงจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหม ผมก็รีวิวแค่ดูได้แค่เนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยได้แค่นี้นี่ ได้แค่เนี้ยถ้าจะดูหน้ามันก็ต้องยกดูอ่ะ แต่ผมจะไม่ยกแล้วนะผมคอแล้วผมเมื่อย <laughs> โอเคนะครับสำหรับโมเดลโกคูก็มีแค่นี้ งั้นก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้าจะพิมพ์ข่าวชอบผมพิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ ย้ำนะครับพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับโอเคนะครับสวัสดีก็ bye bye ครับเย่ ขออภัยสำหรับแสงด้วยนะครับ